มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อวันนี้นะคะเราก็มาวัดไซต์งานที่อำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมา มาวัดงานหมู่จีบพี่น้อง บ้านลูกค้าน่าอยู่มากเลย ดอกไม้กะหลายต้นไม้กะหลายเนาะค่ะเนาะดอกไม้อันนี้บักนาวเนาะค่ะเนาะเบิ่งติล่ะบักนาวบักนาวหน่วยแบบใหญ่เด้อพี่น้องโอ้ยแบบว่าบ้านเพิ่นจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าชอบต้นไม้ชอบดอกไม้นะคะ อันสิมีอีกบักอันหนึ่งคือบักอิหยังคะแจนบ่รู้ว่าเขาเอิ้นบักอิหยังแหมนี่แหมไม่รู้ว่าอะไรอะเขาเรียกว่าบักอิหยังข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนี่ยบ้านลูกค้าน่าอยู่มากเย็นเย็นอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเนาะข้างหลังนี่จะเป็นภูเขาภูเขาด้านหลังนะคะข้างหน้าสิเป็นข้าวโพดพู้นนะหน้าทางเป็นข้าวโพดเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีมากเย็นสบายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทำมุ้งจีบทั้งหลังเลยนะคะลูกค้าน่ารักมากเลยลูกค้าบอกว่าคุณแอนถ่ายรูปได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องดอกไม้ดอกไม้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนเนาะค่ะเนาะอันนั้นทางนู้นจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะน่าอยู่น่าอยู่น่าอยู่มากเลยบ้านเย็นพี่น้องเย็นแรงหนาวเลยแหละเนี่ยแต่ต้นอิหยังน่าอยู่น่าอยู่นี่ค่ะน่าอยู่มากข้อยคือมักแท้อั่นต้นบักนาวนี่แหมบักนาวสีบ้านข้อยหายากเดะพี่น้องนี่หอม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 แรงแหมป๊าดดอกกุหลาบสวยมากเลยนี่ค่ะดอกกุหลาบหอมมากเลยอะสดชื่นมากดอกกุหลาบก็งามงามนะคะดอกไม้เพราะว่าบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีนะคะดอกไม้ก็สวยเบิ่งค่ะพี่น้องดอกไม้ดอกกุหลาบมีหลายสีดอกกุหลาบบ้านเพิ่นมีหลายสีหลายสีเดี๋ยวเจ๊แอนพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะน่าอยู่มากเพราะว่าบรรยาอากาศมันเย็นเนาะพี่น้องนี่ค่ะเนี่ยดอกกุหลาบสีแหล่ก็มีบัดนี้สีม่วงบัดนี้แหมอืมสวยมากเลยดอกกุหลาบอุ๊ยชอบชอบชอบมีหลายสีนะคะสีขาวอันนี้จะเป็นสีอันนี้จะเป็นสีแบบส้มๆคนที่มักดอกไม้เนาะคะเนาะอันนี้จะเป็นดอกกุหลาบแดงหอมอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นก้านใหญ่มั้งสวยๆลงสวยมากเลยนี่ค่ะ นี่จะเป็นสีชมพู สวย สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างบ้านลูกค้านะคะ ด้านค่ะ มะกรูดนะคะ มะกรูดใหม่ๆเลย อันนี้จะเป็นส้มจี๊ด เบิ่งค่ะ ผักหญ้าก็มีนะคะพี่น้อง แล้วสิให้เบิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นปลูกผักเบิดทุกอย่างมีฮอด อุ้ย ผักงาม บักบงบักบวบ นี่ค่ะ อันนั้นจะเป็นโซนดอกไม้ เบิ่งค่ะภูเขา อุ๊ย บรรยากาศดีมากเลย อุ๊ย อันนี้เก็บ เก็บจากสวนเหรอคะเนี่ย
อันไหน
ใช่ค่ะใช่
คืออะไร
บักนาว
อ๋อมะนาว
หอมหอม อันนี้ทานได้เหรอคะ
นี่ไงนี่ตรงเนี้ยเนี่ย
อันนี้ทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้ค่ะมา
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดค่ะ
อ๋อส้มจี๊ดไม่ใช่มะนาว
ส้มจี๊ดไง
อ่า
ส้มจี๊ดอ่ะ
อันนี้ก็มะนาวด้วยล่ะเนี่ย
ใช่เลมอน
มะนาวสี
เลมอน
อ๋อเลมอนเหรอคะ
ก็มะนาวก็เหมือนกันแหละมะนาวสีแหละเขาเรียกเลมอน
เลมอนไง เลมอนไงของนอกอ่ะ
อ่า แบบบ้านเรา
ไป
อร่อยไหม
มะนาว
เมืองทองเขาขายลูกละยี่สิบ
อ๋อ
เอาไหม เอาไปเลยให้ลูกนั้นอ่ะเอาไปเลย
เดี๋ยวจะไปเอาไปเอาไปใส่น้ำผึ้ง เพราะว่าหนูแช่ไว้ หนูจะปาดปาดใส่เลย
ปลูกเนี่ยต้น
เบิ่งอ้าย
ลูกเยอะเลยมัน
มะเขือเพิ่นตาฮักตาฮัก
ปลูกตรงเนี้ยต้นเต็มเลยลูก กาแฟก็มีอะไรก็มี
โอ้แต่แต่ช่วงนี้อากาศกำลัง
อันอันอันนั้นเรียกว่าต้นกาแฟเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูนึกว่าต้นอะไรนะที่เปรี้ยวๆอ่ะ
ไม่ใช่
ในนี้
มะเม่าอยู่นี่
เออมะเม่าไหนอะมะเม่า
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เขาเด็ดไปหมดแล้วนี่ต้นนี้
มักเมาไง ยังไม่เป็นหมาเหรอคะ
เอาต้นนี้เหรอครับ
ต้นนี้มะเม่า เขาเด็ดไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้มะเม่าใหญ่เธอ
มะเม่านี่ไงยังมีติดลูกอยู่หน่อยนึงเนี่ยสามสามสี่ลูกเนี่ยอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีลูกอยู่
อ๋อ
อันนี้เม่าใหญ่ไม่ใช่เม่าเล็กๆบ้านเรา
เนี่ย เนี่ย
แต่ดอกไม้พี่สวยมากเลย ดอกไม้สวยดอกกุหลาบไหม
มันอยู่สวน
อืม
โอ้ มีคนอยู่ไหมคะหรือไม่มี
ฮะ
มีแม่บ้านอยู่ใช่ไหมคะ
แม่บ้านก็มาขับพร้อมเรา
อ๋อ ติดกล้องเอา
อืม
ไม่มีคนเฝ้าหรอให้เหรอคะ
อืม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไม่เหมือน
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนไอ้นี่โดนโดนเข้ามาทีนึงแล้วเพราะว่าหน้าต่างมันบังหน้า
เหมือน
อ๋อ
โดนไปทีนึงแล้ว
เหมือนเหมือนนั่นเลยเธอเหมือนเหมือนคุณสุเอ่ออ่าคุณเนย
ก็ว่าอยู่ ไม่ อ๋อดอกไอ้ไอ้นี่อ่ะ พวกน้ำนี่มันอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่สปริงเกิล
อ๋อ
ตั้งเวลา
มีครบทุกอย่างเธอผักเพิกมีเบิดเลยเนี่ยน่ะ
สลังสลัดก็มี
ไม่ก็จ้างคนอยู่คนสวน
เอ อ
ก็มีคนสวนเขาก็มาดูให้
หนูว่าหนูว่ากำแพงมันต่ำไปไหมคะเลยเข้าเลยเข้าได้ ใช่ค่ะกำแพงตรงเนี้ยมัน มัน
เราเมื่อก่อนมาอยู่ไม่มีขโมย แต่หลังๆนี่ไม่รู้ทำไมมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
นี่นี่มันก็มีช่อมะเม่าแต่มันไม่รู้นี่ติดลูกอยู่ เขาเด็ดไปแล้วเหรอลูก
ลูก จะสุกแล้ว
อันนี้ไงตรงนี้ตรงนี้เร็วนี้
เห็นไหม
สีแดงๆเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเด็กบักเมา
อ่า
ไอ้เม่าใหญ่ฮะ
นั่น
แต่บ้านเราอะลูกเล็กเปรี้ยวจี๊ดเลย
ไม่ฉันนึกว่าบักเมาข้างหน้าที่เล่นแต่กาแฟ
ไม่ใช่นั่นกาแฟ
อ๋อ ได้ได้ทานหรือยังคะ
ฮะ
ได้ทานหรือยังคะ
ทำไม่เป็นเอาไปให้นกกิน
เอา
อ่าเด็ดไปให้นกกินแฟนเด็ดไปให้นกกิน
ดีมากเลยนี่แหละ
เนี่ยต้นมะนาวที่คุณเด็ดเนี่ยอยู่นี่เห็นป่ะเต็มต้นเลยลูกมัน
ใช่ค่ะหนูหนูไปจับอยู่สวยมากเลย
อือหือ
เลมอนบางหน้าสีหวานฮาวายคือเลมอน ใช่เหรอ
แล้วรองเท้าปลาไปไหน
นี่ไงใส่นี่ไงถ่ายมา สวยมากเลยบ้านพี่เขาน่าอยู่ไม่จำเป็นต้องหลังใหญ่หรอกแค่เนี้ย
โอ
พอแล้ว
สุดยอด้แล้ว
หลังใหญ่เธอจะ
เยอะแยะทำความสะอาดลำบาก
ใช่
คนเดี๋ยวนี้สี่ต้นเนี่ย
อะโวคาโด
เต็มลูกลูกทีเป็นร้อยร้อยลูกเลยเนี่ย
อันไหนอันนี้เหรอคะ
แค่อะโวคาโดนั่นก็อะโวคาโด
อ๋อเป็นเป็นเป็นลูกแล้วเหรอคะ
โอ้ยเป็นลูกเยอะ
โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้
ต้นถึงสามสี่
อะโวคาโดเนี่
อ๋อ
ร้อยลูก
ยต้นเล็กๆก็เป็นลูกแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
ไม่เราปลูกจากเม็ดไง
อ๋อ
โอ้
อะโวคาโดก็คือผลไม้ที่นี่ได้กินทุกอย่างเนาะ มีทุกหมากเลย
<laughs>
ชอบดอกไม้มากเลยดอกกุหลาบพี่ปลูกสวยมากเลย
จริงๆแล้วมันจะดอกเลย
ปลูกยากไหมคะ
ฮะ
ยาก
ไม่รู้เราก็ปลูกของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่
แสดงว่าพี่มือเย็นเป็นแอร์นี้ไม่ได้ตายหมด เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ โอเค ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มุ้งจีบเจแอนด้วยนะคะ ฝากติดตามในเด้อค่ะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป้ากันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะจะกลับแล้ววัดเสร็จแล้วนะคะ